โอ้โหน่ากินจริงๆเลย เอาลองกินดู นี่ นี่ครับเมนู ปลาทอด
กรอบ
เยี่ยมเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่เรามาทอดปลากินกัน ทอดปลาในป่าป่าไผ่ ป่าไผ่ป่ะจอน
ไผ่ไผ่ไผ่
ไม่ใช่ป่าไผ่เหรอ จริงปะเนี่ย
โอ้ย
นี่ไงมีต้นไผ่ด้วย
ก็ต้นไผ่อยู่นู่น
มีต้นไผ่แสดงว่าเป็นป่าไผ่ใช่ป่ะ
ใช่ นี่ดูฟืนดูฟืน
เอาเลยมา แล้วก็กินฟืนมาเออ
ดูบรรยากาศ
แล้วก็หยิบฟืนมาอีก บรรยากาศดีมาก ควันเยอะๆแป๊บเดียวก็ติดแล้วโอ้โห เราเป็นเซียนเรื่องก่อไฟอยู่แล้ว
ดูเตา
เราเป็นเซียนเรื่องติดเตาไฟอยู่แล้ว ยากอะไร ดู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 โอเค ติดยัง เริ่มติดแล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ดูดูดูบรรยากาศรอบๆข้างเป็นไงบ้าง
เยี่ยมเลย
ต้นไม้เยอะเลยใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้เหมาะที่สุดแล้ว การทำคลิปอะ แจ่มแจ่ม โอ้โหจอมมันอยู่เอาไว้ด้านล่างดีกว่า เดี๋ยวก็จะดึงมันมาหน่อยโอเคปิดก่อนแป๊บนึง ไม่ถ่ายไป กระทะร้อนแล้วครับใส่น้ำมันลงไปเลย ทอดปลา ทอดปลาต้องใช้น้ำมันเยอะๆนะฮะเพราะว่า ก็ต้องเยอะน้ำมันต้องเยอะหน่อยไม่งั้นมันติดกระทะนะครับผม เตาฟืนของเรา ประหยัดแก๊สนะฮะเตาประหยัดแก๊สนะครับ เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคประหยัดนะครับของแพง นี่แล้วก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆนะครับพรุ่งนี้เราเก็บมา พวกฟืน ไม้ต่างๆนานาเราก็สามารถทำเป็นฟืนได้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ ที่ปลาของเราปลานิล ปลานิลนี้เราก็หา ยกมาได้จากคลองตัวนี้นะครับเมื่อเช้านี้ ที่ยกที่ทำคลิปยกยอไปเมื่อเช้านี้นะครับก็เนี่ย อันนี้เลยที่ต่อเนื่องกัน ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ประหยัดดีดีมากเลย จะต้องหาไม้มาเพิ่มนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตัดก่อน ตัดเลยตัดก่อน นี่ครับโรยเกลือลงไปหน่อยนึงครับ นี่การเทสว่าน้ำมันร้อนหรือยังนะ ทอดปลาต้องน้ำมันร้อนเลยนะครับ เริ่มก่อนเลยนะครับ เจ๋วเลย เนี่ยผมว่าเลย นี่ ปลาทอดของเราครับ ปลาทอดในป่าไผ่ใช่ไหมจอม
ใช่
เป็นอะไรที่แบบว่าบรรยากาศเฟี้ยวมากนะครับ ในป่าเลยเนี่ยไม่ใช่ป่าไผ่นะอันนี้มันเป็นสะเดาด้วย ต้นสะเดาต้นลิ้นจี่ แล้วก็ต้นมะกอกน้ำนะครับ จะมีต้นไผ่อยู่สักต้นนึงนะครับ ตอหนึ่ง นะครับมาทอดปลากันต่อครับผม นี่ก็จะกินปลาทอดอร่อยอร่อยกัน ปลาทอดนี่อร่อยมากนะครับเป็นปลาธรรมชาติเนี่ยเนื้อจะหวานหวานเลยนะ จะทอดให้กรอบเลย เอาแบบกรอบเลยไหมจอม
เลยเลยกรอบๆเลย
ดีเจ้าเจ้า ต้องรอสักพักครับเดี๋ยวค่อยกลับทอดทีละตัวครับไม่ต้องรีบ บางคนบอกถ้าไม่ไม่ใส่ตรงสองตัวสามตัวเลย เอาทีละตัวดีกว่า ผมจะแน่นเกินไปนะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ อาหารต้อง ต้องใจเย็นฮะการทำ แล้วมันจะอร่อย นะครับผม โอเคครับ นี่ครับกลับด้านครับกลับด้าน กลับด้านปลาอย่างสวยงามดู นี่เป็นไง ทอดยังไงไม่ให้ติดกระทะนะครับผม ทอดอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเลย มัน ธรรมชาติของเรา นี่ครับโรยเกลือลงไปหน่อยนึงครับ นี่การเทสว่าน้ำมันร้อนหรือยังนะ ทอดปลาต้องน้ำมันร้อนเลยนะครับ เริ่มก่อนเลยนะครับ เจ๋วเลย เนี่ยผมว่าเลย นี่ ปลาทอดของเราครับ ปลาทอดในป่าไผ่ใช่ไหมจอม
ใช่
เป็นอะไรที่แบบว่าบรรยากาศเฟี้ยวมากนะครับ ในป่าเลยเนี่ยไม่ใช่ป่าไผ่นะอันนี้มันเป็นสะเดาด้วย ต้นสะเดาต้นลิ้นจี่ แล้วก็ต้นมะกอกน้ำนะครับ จะมีต้นไผ่อยู่สักต้นนึงนะครับ ตอหนึ่ง นะครับมาทอดปลากันต่อครับผม นี่ก็จะกินปลาทอดอร่อยอร่อยกัน ปลาทอดนี่อร่อยมากนะครับเป็นปลาธรรมชาติเนี่ยเนื้อจะหวานหวานเลยนะ จะทอดให้กรอบเลย เอาแบบกรอบเลยไหมจอม
เลยเลย กรอบๆเลย
ดีเจ้าเจ้า ต้องรอสักพักครับเผื่อเขากลับทอดทีละตัวครับไม่ต้องรีบ บางคนบอกถ้าไม่ไม่ใส่ตรงสองตัวสามตัวเลย เอาทีละตัวดีกว่า ผมจะแน่นเกินไปนะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ อาหารต้อง ต้องใจเย็นฮะการทำ แล้วมันจะอร่อย นะครับผมโอเคครับนี่ครับกลับด้านครับกลับด้าน กลับด้านปลาอย่างสวยงามดู นี่เป็นไง ทอดยังไงไม่ให้ติดกระทะนะครับผม ทอดอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเลย มัน ธรรมชาติของเรา นี่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ของเราก็เริ่มกรอบแล้วตอนนี้ นี่ครับโอ้โหน่ากินจริงๆเลย น่ารับประทานน่ารับประทานดู สีสัน สวยงามไม่ติดกระทะนะครับเจ๋วเลย นี่กรอบๆเลย ต้องทอดเพิ่มหน่อยเนี่ยไม่น่าจะพอกินหรอกแค่นี้ โอเคครับเดี๋ยวมาชมกันต่อไปนะครับผม อืมเป็นไงบ้างปลาทอดของเรา
อร่อยอร่อย
อือหือ กุ้งน้ำปลาใช่ป่ะ เอาลองกินดู นี่ นี่ครับเมนู ปลาทอด
กรอบ
เยี่ยมเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับวัน